คำถามแรกนะครับ ถามว่า เป็นคนที่เวลาตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างไปแล้วผลออกมาไม่ดีเนี่ยจะรู้สึกผิดแล้วก็โทษตัวเองนะ มันเป็นการโทษตัวเองแบบซ้ำๆ พูดง่ายๆว่าด่าทอตัวเองตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองซ้ำๆนะ ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็รู้สึกแย่เสียใจไม่พอใจตัวเอง ไม่ชอบที่ตัวเอง ไม่ชอบไอ้แบบ ตัวที่ตัวเองเป็นเนี่ยนะ แล้วก็จะไม่มีอารมณ์อยากทำอะไร ทีนี้แก้ไขยังไงจะดีขึ้นนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งของการคิดแล้วเป็นทุกข์นั่นแหละ อย่างที่พูดมาทั้งหมดนะ อยากให้ลอง ทดลองดูแค่วันเดียวเนี่ย คุณ คุณเห็นเลย วันเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า คือเริ่มต้นเนี่ยเราเอาตัวออกมาจากความคิดให้ได้ซะก่อน คนเนี่ยจมอยู่กับความคิดนะ วิธีเอาตัวออกมาจากความคิดก็คือสำรวจร่างกายนะ คือพอเรามีสติรู้ภาวะทางกายอยู่เนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยมันออกมาจากกลุ่มก้อนความคิด หลุมดำของความคิดที่มันดูดเราเข้าไปแล้ว แล้วถ้าหากว่าเรามาอยู่กับร่างกายที่สบายได้ ย้อนกลับไปดูอีกที มันจะเห็นเลยนะว่าความคิดมีอยู่สองแบบ คิดให้เป็นทุกข์กับคิดแล้วหายทุกข์ คิดแบบไหนหายทุกข์นะ คิดแบบนั้นบ่อยๆ ตั้งต้นนับหนึ่งทางร่างกายกันก่อนนะ มาเอาไอ้ฐานที่ตั้งของความคิดคือร่างกายนี้ ถ้ามันไม่สบาย ถ้ามันไม่ดี ถ้ามันมีแต่ความเกรงความเครียดนะ มันไปไหนไม่รอด อันนี้คือหลักการเลยนะ การเจริญสติเนี่ย เราเจริญกันที่กายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมนะ เริ่มต้นขึ้นมาถ้า สามารถเห็นสภาวะทางกายได้นะ มันก็เป็นฐานที่ตั้งให้สติเจริญต่อนะ ไปดูว่าเรากำลังมีความอึดอัดหรือสบาย เรากำลังอยู่ในภาวะของจิตที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอย่างเงี้ยนะ มันก็จะค่อยๆไต่ไปตามลำดับนะ เดี๋ยวย้อนกลับไปฟังอีกทีก็ได้นะ อันนี้คือหัวข้อวันนี้จะเหมาะกับไอ้คำถามนี้โดยเฉพาะเลย